สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาดูแนวทางการแก้ เครื่องโทรศัพท์ vivo นะครับ ที่ขึ้นข้อความแจ้งเตือนอย่างนี้นะครับ Test Device use limited นะครับ อาการนี้นะครับล้างเครื่องรีเซ็ตคืนค่าโรงงานมันจะไม่หายนะครับ เดี๋ยวลองทำแนวทางต่อจากนี้ไปดูนะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อยนะครับ ต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อย ทีนี้นะครับเมนูที่เราจะมาเลือกมาเลือกที่เมนูนี้ครับ การอัปเดตระบบ แล้วก็กดดาวน์โหลดและติดติดตั้งนะครับ ถ้าเครื่องของใครเป็นเวอร์ชันล่าสุดอยู่แล้ว แล้วขึ้นข้อความแจ้งเตือนนะครับ ต้องอัปเกรดผ่านคอมนะครับ อย่างนี้ พอมันอยู่หน้าตั้งค่าข้อข้อความมันก็จะไม่เตือนนะครับ แต่ พอไปอยู่หน้าหลักข้อความมันก็จะกลับมานะครับ อย่างนี้ เราก็ อัปเกรด ผ่านตัวเครื่องเลยนะครับ ตัวนี้ อัพให้มันขึ้นเวอร์ชั่นสูงสุดเลยนะครับ ถ้ามันไม่หายถ้าบางเครื่องทำแนวทางนี้แล้วไม่หายนะครับ ต้องอัพ ROM ผ่านคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวจะ ทำแนวทางไล่ไปให้ดูทีละ step step ให้ดูนะครับ เบื้องต้นเลยลองทำแบบนี้ดูก่อนนะครับ แนวทางนี้ก็ทำได้กับ vivo เกือบทุกรุ่นนะครับ ลองไปทำกันดู อันนี้ผมก็จะรอนะครับ รอตัวเครื่องเขาโหลดเต็ม เพราะมันค่อนข้างที่จะใช้เวลานานอยู่นะครับ หลังจากเรารอโหลดตัว ไฟล์ที่อัปเดตนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ตัวนี้นะครับ ความเร็วในการโหลดตัวนี้ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ แนะนำว่าถ้าใครจะอัพ อัพผ่านตัวเครื่องแบบนี้ ให้เราเชื่อมต่อ Wi-Fi เป็นหลักนะครับ ถ้าใช้เน็ตจากมือถือหรือว่าเน็ตข้อมูลมือถือนะมันจะไม่ค่อยได้นะครับ มันจะโหลดไฟล์ไม่ไหว เพราะไฟล์มันมีขนาดที่ใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ พอมันโหลดเต็มนะครับ มันก็มันก็ขึ้นแบบนี้เลยนะครับกำลังกำลังยืนยันแพ็กเกจนะครับ รอรอการอัปเกรด พอมันโหลดเต็มนะครับ ตัวเครื่องก็จะรีรีบูตอัตโนมัติเลยนะครับ ตัวนี้ ทีนี้มันก็กำลังขึ้นว่ากำลัง install pack up อัปเดตแพ็กเกจอยู่นะครับ แล้วก็รออย่างเดียวตัวนี้ ไม่ต้องกดอะไรจนกว่าเครื่องจะรีบูตไปหน้าหลักปกติเลยนะครับ ถ้ามันไม่หายผมเตรียมรอม ที่จะอัพผ่านคอมไว้แล้วนะครับ อัปเดตผ่านคอม ขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าหายไหม อ่ะ เหมือนจะหายนะครับ หายนะครับ วิธีนี้ลองไปลองนำไปใช้กันดูนะครับ ข้อความไม่มีจริงๆนะครับ คำว่า test แต่มันจะเป็น Android เวอร์ชันใหม่นะ เป็น Android สิบเอ็ด เลยนะครับ จาก Android เก้า กระโดดมาเป็น Android สิบเอ็ด เลย ตัวนี้ Android สิบ หรือ สิบเอ็ด เป็น Android สิบเอ็ด เลยนะครับ แต่ข้อความแจ้งเตือนหาย ลองนำไปใช้กันดูนะครับ สำหรับบางเครื่องไม่หายก็ลองทักมาดูนะครับ ทักมาอาจจะต้องทำผ่านคอมนะครับ สำหรับบางรุ่นบางยี่ห้อ เดี๋ยวลองเทสปิดเปิดเครื่องสักรอบ ว่าข้อความจะกลับมาไหม ลองนำไปประยุกต์พลิกแพลงใช้กับรุ่นอื่นดูนะครับ แต่ผมคิดว่าอาการนี้ในอนาคตน่าจะเจอกันเยอะนะครับ หายนะครับ ไม่ขึ้นข้อความแจ้งเตือนแล้ว นี่ครับ ไม่มี